รวมหนังฆาตกรต่อเนื่อง เรื่องที่ 1 The Collector 2009 คืนสยองต้องเชือด และ The Collection 2012 จับคนมาเชือด เรื่องนี้มีด้วยกัน 2 ภาค ซึ่งใช้ชื่อเรื่องต่างกันเล็กน้อย และล่าสุดมีข่าวว่าจะทำภาค 3 ออกมาด้วย ภาคแรก The Collector 2009 คืนสยองต้องเชือด เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ซึ่งอดีตทำงานเป็นคนงานในบ้านหลังหนึ่งของครอบครัวเศรษฐี แต่แล้ววันหนึ่งมีเหตุให้เขาจำเป็นต้องใช้เงิน จึงต้องสวมบทโจรเข้าไปขโมยเงินในตู้เซฟในบ้านหลังนี้ ซึ่งเขารู้จักทุกซอกทุกมุมภายในบ้านเป็นอย่างดี จริงๆ แล้วการเข้ามาขโมยในครั้งนี้ควรเป็นเรื่องที่ง่าย แต่ทว่ามันกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะในบ้านที่เขาเข้าไปขโมย มีชายลึกลับสวมหน้ากากอีกคนเข้ามาก่อนหน้าเขา และได้จับคนในบ้านไปทรมาน อีกทั้งยังวางกับดักสุดโหดไว้เต็มบ้านและปิดตายทางออกทั้งหมดไว้แล้วด้วย ภาค 2 The Collection 2012 จับคนมาเชือด เรื่องราวหลังจากที่ข่าวการฆาตกรรมเกิดขึ้นในภาคแรก ซึ่งมีคนหายสาบสูญไปกว่า 50 คน ทำให้คนไม่กล้าออกนอกบ้านและใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านมากขึ้น แต่แล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่ออกไปเที่ยวนอกบ้านกัน รวมทั้งลูกสาวตำรวจคนหนึ่งที่ถูกชวนออกมาปาร์ตี้เที่ยวผับใต้ดินกับเพื่อน ทั้งๆที่ฆาตกรยังคงลอยนวล แต่ในขณะที่เธอกำลังเที่ยวอยู่ในผับ เธอได้ปลีกตัวออกมาจากเพื่อนของเธอและได้เข้าไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่ง พร้อมทั้งได้เห็นกล่องใบหนึ่งถูกล็อกไว้ เมื่อเธอเปิดมันออก ก็มีชายที่ได้รับบาดเจ็บจากภาคแรกหนีออกมา และจากการที่เธอเปิดกล่องออกนั้นก็เท่ากับเธอทำให้กลไกของกับดักที่ฆาตกรวางไว้ทั่วผับทำงาน พร้อมกับการปรากฏตัวของฆาตกรทำให้ทุกคนในผับถูกกับดักฆ่าตาย ส่วนเธอถูกฆาตกรจับตัวไปไว้ในกล่อง เรื่องที่ 2 Wolf Creek 2 2013 หุบเขาสยองหวีดมรณะ 2 เรื่องราวของนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวอังกฤษเอกประวัติศาสตร์คนหนึ่ง ที่ได้ขับรถไปเที่ยวปล่องภูเขาไฟวูฟครีกที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวันหยุดยาวของออสเตรเลีย แต่แล้วระหว่างเดินทางก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีฆาตกรมาตัดหน้ารถ เขาจึงต้องหยุดรถเพื่อช่วยพาเธอขึ้นรถ และการช่วยเธอในครั้งนี้ทำให้เขาถูกฆาตกรตามไล่ล่าด้วย เรื่องที่ 3 See No Evil 1 2006 เกี่ยวลากกระชากนรก เรื่องราวของเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหา 8 คน ที่ถูกเลือกตัวจากศูนย์คุมขังแห่งหนึ่ง ให้มาใช้เวลาในช่วงสุดสัปดาห์ทำความสะอาดโรงแรมเก่าที่หมดสภาพและผุพังแห่งหนึ่ง เพื่อแลกเปลี่ยนกับการลดโทษของพวกเขา พร้อมกับเจ้าหน้าที่อีก2คนที่ตามมาควบคุมพวกเขา ซึ่งพอมาถึงโรงแรมก็ได้รับการต้อนรับจากหญิงชราคนหนึ่งที่ทำงานด้านการซ่อมแซมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แต่เมื่อพวกเขาได้ทำงานในโรงแรมนี้ไม่นาน ก็ได้เจอกับฆาตกรที่ซึ่งอาศัยอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ เรื่องที่ 4 When a Stranger Calls 2006 โทรมาค่ะอย่าอยู่คนเดียว เรื่องราวของนักเรียนมัธยมสาวที่ต้องทำงานชดใช้รับจ้างเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้านครอบครัวมหาเศรษฐีอันห่างไกล ที่ซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดี ในช่วงที่พ่อแม่ของพวกเขาออกไปทานอาหารค่ำและอาจดูหนังต่อข้างนอกยามดึก ซึ่งในช่วงแรกเธอก็อยู่อย่างปกติ จนเมื่อมีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามา แต่ไม่มีเสียงคนพูด แถมยังเสียงระบบรักษาความปลอดภัยผิดพลาดอีก และยังคงมีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาเช่นนี้อยู่เป็นระยะ เธอจึงเริ่มกลัวจนต้องโทรแจ้งตำรวจเพื่อให้ตรวจสอบว่าปลายสายโทรศัพท์นั้นโทรมาจากที่ใด จนเมื่อได้รู้ความจริงจากตำรวจทำให้เธอต้องพาเด็กๆออกไปจากที่นี่ เรื่องที่ 5 The Watcher 2000 จ้องตาย เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ FBI ที่ตัดสินใจวางมือจากการตามจับฆาตกร แล้วหันไปใช้ชีวิตสงบสุขที่ชิคาโก หลังจากใช้เวลาหลายปีไปกับการตามล่าฆาตกรโรคจิต แต่หลังจากที่เขาใช้ชีวิตสงบสุขอยู่ที่ชิคาโกได้เพียง 2-3 เดือน ก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนที่จะลงมือสังหารเหยื่อทุกครั้ง เขาจะส่งรูปเหยื่อให้ FBI ดูก่อนโดยเฉพาะเขา และให้เวลาเพียง 24 ชั่วโมงในการตามหา จากนั้นจึงค่อยๆลงมือฆ่า ทำให้เขาต้องกลับมาทำคดีนี้อีกครั้ง โดยเหยื่อรายสุดท้ายของฆาตกรคือคนใกล้ตัวของเขา เรื่องที่ 6 My Bloody Valentine 2009 Valentine Weed เรื่องราวของแฮร์รี่ วาเดน ฆาตกรในเหมืองคนหนึ่ง พร้อมชุดคนทำงานในเหมืองกับอาวุธพวกคู่ใจ ที่ออกไล่ฆ่าผู้คนในวันวาเลนไทน์ และได้ถูกตำรวจฆ่าตายไปแล้ว แต่แล้วไม่นานก็เกิดเหตุฆาตกรรมเช่นนี้ขึ้นอีก ทำให้ผู้คนสงสัยว่าเขาตายแล้วจริงๆหรือไม่